Hi สวัสดีเพื่อนๆชาวดวงD ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับดวงD Podcast กันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้เราจะมาพูดถึงปาฏิหาริย์ดวงดาว ย้ายขยายทรัพย์ 6 ราศีรับพลังดวงดาวพราวแสงส่องทรัพย์นะคะ โอ้โห แค่ฟังชื่อเรื่องก็รู้เลยว่า 6 ราศีที่เราจะพูดถึงเนี่ยจะมีดวงที่ดียิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าได้รับอิทธิพลจากการที่ดาวย้ายในช่วงเดือนที่ผ่านมายาวจนมาถึงตอนนี้เลย เอาเป็นว่า 6 ราศีที่ว่าจะมีราศีไหนบ้างไปดูพร้อมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกนะคะ นั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะ พลังดวงดาวหนุนนำทำให้ดวงการเงินดีขึ้น พบเจอกับแสงสว่างมีโชคดีทั้งในเรื่องของการค้าขาย แล้วก็โชคดีในเรื่องของการเงินค่ะ ราศีมีนนะคะ ดาวอังคารแล้วก็ดาวพุธย้ายเข้ามาเล็งดวงการเงินทำให้มีรายรับมากกว่าเดิมในเดือนนี้ค่ะ เอาเป็นว่าปังๆเฮงๆกันเลยนะคะ มาที่ราศีต่อมาก็คือชาวราศีพฤษภพลังของดวงดาวส่งให้พลังของโชคลาภโดดเด่นขึ้น เน้นในเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะคะ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นได้รับโชคมากขึ้นรวยแน่นอนจ้ะต่อมาก็คือชาวราศีกรกฎดาวศุกร์ช่วยส่งเสริมกำลังทรัพย์ให้มีรายรับมากกว่ารายจ่าย ก็คือรับมานะคะ แล้วก็มีได้เหลือเก็บนั่นเองจ้ะต่อมาก็คือชาวราศีตุลดาวพุธย้ายกลับ สลับไปมา2รอบในเดือนนี้นะคะ ส่งผลทำให้รายได้เข้ามาหลากหลายช่องทาง เข้ามาแล้วเก็บไว้ไม่ออกไปไหนแน่นอนค่ะ และราศีสุดท้ายนะคะ ก็คือชาวราศีพิจิก ลูกหนี้ใช้เงินคืนทั้งหมดเลย เหมือนดวงดาวเนี่ยย้ายไปส่งผลทำให้การเงินของคนรอบตัวของคุณดีขึ้น จึงส่งผลทำให้ดวงของคุณเนี่ยที่เป็นเจ้าหนี้ดีขึ้นนั่นเอง เอาเป็นว่าใครที่กังวลเรื่องของลูกหนี้กังวลว่าจะไม่ได้เงินคืนนะคะ ก็หายห่วงกันไปได้เลย เรียกได้ว่าเดือนนี้คุณจะได้เงินคืนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอนจ้ะ เอาเป็นว่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์แล้วมาเจอกันใหม่กับดวงD Podcast ในคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย